ในบ้าน
เอ๊ะทำไมมันไม่มีขีดอะไรเลยหรือว่า เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว อ๋อเมื่อกี้เปิดประตูนะวัวนี่หว่านั่นไง
เออเจอแล้วมี
แม่มดว่ะ
ใช่ครั้งนี้เราต้องตีแม่มดด้วยครับถ้าไม่ตีแม่มดมันก็ไม่หมดนะทางนู้นครับทางนู้นโอ้โห ไหนวะอุ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคครับผมสวัสดีครับผมบูฟิกเกอร์นะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ชีวิตรอนจุด6ตัวเต็ม EP ที่17นะครับผมนะซึ่งวันนี้เราก็จะ ปกป้องหมู่บ้านจาก Pillager กันนะครับก็ถามว่าปกป้องยังไงครับนี่ครับผมได้ไปตีหัวหน้ามันแล้วผมได้เอฟเฟกต์ Bad Omen มานะครับซึ่งถ้าเรา เข้าไปแบบ หมู่บ้านหรือว่าเข้าไปที่มี NPC อยู่อ่ะมันจะเรียก Pillager มานะครับก็นั่นแหละถ้าอยากให้เอฟเฟกต์นี้หายไปก็กินนมซะนะครับก็เอฟเฟกต์99 นาที นะ
ตักมาแล้ว
<laughs> แล้วผมก็ได้ไปตกปลามาแล้วได้ sharpness มาครับซึ่งดาบผมเนี่ย sharpness 3นะเพราะ ขวานนี่แรงกว่าดาบอีกนะบอกเลย <laughs> ตอนเนี้ยก็คือขวานมัน sharpness 5ไงดาบก็ sharpness 3เองนะครับแล้วผมก็จะ ตีดาบเต้งเต้งเต้งกลายเป็น sharpness 4แบบนี้นะครับ ใช้เวล32โอ้โหเวลเหลือ1
เนี่ย
เวลเหลือ1อะไรเนี่ยเราจะเข้าไปเลยครับ
ระวังระวัง
แล้วมันก็จะมีขีดด้านบนนะ รอดูนะครับเอาทำไม
เดี๋ยวหิวหิวหิว
<laughs> ทำไมมันไม่มีวะ
หิวอยู่หิวอยู่อ่ะกินหรือว่าเลือกผิดที่วะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่มีอ่ะ
นั่นดิ <laughs> นั่นดิ พร้อมพร้อม
ฮัลโหล NPC เอามันหายไปไหนหมดวะ
นั่นดิเข้าไปในบ้าน
เอ๊ะทำไมมันไม่มีขีดอะไรเลยหรือว่า เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว อ๋อเมื่อกี้เปิดประตูนะ
<laughs> เฮ้ยมันมีเฮ้ยได้ยินเสียงระฆังด้วยครับนี่ NPC ก็แตกตื่นนะฮะ
ไปเดี๋ยว
<laughs> มารอ
ทีละฝั่งทีละฝั่ง
คนละฝั่งนะครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอยู่โซนนี้เอง
โอเคเตรียมตัวนะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
<laughs>
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยหลังโอ้โห
โอ้มาเต็มเลย
หลัง
เอาแล้วกดชิปทำไมวะแล้วกดชิปทำไมวะ
หวัดดีหวัดดี สวย
ตายซะ
หมด รอ wave ต่อไปครับเฮ้ยได้ emerald ด้วยนะฮะ
เมื่อกี้มันกดชิปเองเลย
มันมี5 wave พี่เฟิร์ส
โอ้โห5 ยกเลยเหรอ
ใช่
ไปหมดนะ ออกมาสิ
<laughs> รอขีดมา
เก็บกดแล้วเว้ย
<coughs>
ไอพวกข้าศึก
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นได้ยินเสียงฝั่งนู้น
ยาโอ้โหเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ขวานไม่ได้เจอกันนาน
ไอ้ธนู หอกเหรอฮะ
โอเค เราต้องยิงธนูสนับสนุน
นี่นะ
ยิงไม่โดนเลย
ยิงใครวะโอเคหมดแล้วฆ่ามันฆ่ามันยิงยิงยิง
โอเค โดน อีก2ตัวพอดี
โอเค
เอาไม่โดน
เดี๋ยวบวกเลยแล้วกัน
เอา <laughs> ยิงโดน
โอ้โห
นี่เอาไม่โดน จะไปกดย่อทำไมล่ะ
มันกดเองมันโดน
อ๋อเหรอเฮ้ยได้ดาบ enchant ครับสมิธนะฮะดาบเหล็ก enchant นะครับ
ด่าน เอาได้ขวาน <laughs> ได้ขวานแล้วมัน
ไม่รู้อ่านดู
อ่านไม่ออก
แน่ <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> ไป
รอครับรอมา
ข้างหลังข้าไหม ทางนู้นเดี๋ยวดูทางนู้นด้วย
ทางนู้นครับทางนู้นได้ยินเสียงทางนู้นครับ
เฮ้ยจริงว่ะ เอาไปไหนวะ
เอ้าพี่เฟิร์สอยู่ไหน
เอาไปทาง
นี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้โอ้โอ้ชิบหายโอ้
มันอยู่ไหน
ช่วยด้วย
ไม่เจอหามูไม่เจอ
โอ้โห โอ้โห
อยู่ไหน
โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้เอาอยู่นี่เองเหรอโอ้โห
เวรกรรมเวรกรรม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ไปเอาโอ้โห
เดี๋ยวธนู ผมจะตาย
มันตีแรงมันตีแรง
ยิงนี่นะ
สวย สวยครับ
<laughs>
ได้อ่านมานะฮะ โอเค อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้โห ดูมันไถสโนว์ดิ
เดี๋ยวกินก่อนไม่ไหวแล้วกิน
พี่เฟิร์สอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนหาดิ
เดี๋ยวนะพยายามอยู่
wave ต่อไปครับผม น่าจะ wave ที่4แล้วมั้งนะ
โอ้ขนลุกว่ะ
4หรือ5ไม่รู้ครับ
<laughs> ขนลุกว่ะ
ถ้าได้ยินเสียงลมขออภัยครับเพราะว่าเรานั่งตากแอร์เอ้ยตากพัดลม
ผิดแล้วอยู่ไหนวะ
<laughs> มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ทางไหน
ทางนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ทางนู้นเหรอฮะ
ฝั่งนู้นไอ้ล็อกก็เลยมาดิ
ไอ้รถกูเลยไม่ช่วยอะไรเลย
นี่ไงเอ้าบัว
วัวนี่หว่านั่นไง
เจอแล้วมี
แม่มดว่ะ
ใช่ครั้งนี้เราต้องตีแม่มดด้วยครับถ้าไม่ตีแม่มดมันก็ไม่หมดนะ
แม่มดนี่
โอ้ย
รองเท้าเหล็กว่ะ
พี่เฟิร์สมายิงผมทำไมเนี้ย
ไม่ได้ยิง
มันโดนผมอะ แม่มดครับผมจัดการแม่มดเอง
ยาชา ไม้สติ๊ก
<laughs> อีก2ตัว เอ้า
เอาหายไปไหนวะ
อีก2ตัวอยู่ไหน
โอ้ยเกะกะเว้ยหิมะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะโอ้ยอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
ใช่เหรอ
ไอรอนโกเลมตีอยู่เมื่อกี้
เอ้ยแล้วโอเคไอ้เราก็เลยช่วยเราอยู่นะฮะ
บอกตอนแรกอยู่เฉยๆมันไส้
<laughs> อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เอาตายแล้วตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอ่ะมันเหลือบอกอีกเหลืออีกตัวหนึ่ง
อยู่ในนี้เปล่า ในนี้เปล่า
เหมือนได้ยินเสียงแป๊บนึง
เอ๊ะมัน reset แล้วอะ
ยัง แป๊บนึงนะ
รอดเดียวอีกรอดเดียว
เฮ้ย
มันจะเจอนั่นอ่ะจะไม่เจอ
ฮะนี่ไงเจอแล้ว หาตั้งนานหาตั้งนาน
ไอตัวการ
<laughs> หาตั้งนานได้หมวกอะไรเนี่ยหมวก protection นะฮะ
กินก่อน <laughs> กินก่อนหน้า
เฮ้ยกินนี้ด้วยกินนี้บ้าง
กินอะไรเหรอ แอปเปิลทอง
เนื้อหมู ฮะ
แอปเปิลทอง
แอปเปิลทองอะไรล่ะ
<laughs> เฮ้ย
ทางนู้นครับทางนู้นทางนู้นทางนู้น
มีตัวอะไรมาไหม
ทางนู้นครับทางนู้นโอ้โห ไหนวะอุ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ โห ว้าว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าโอ้ มา ก็มาดิครับก็มาดิมาดิ
มาช่วยช่วย
มามา
ช่วย
มา
นี่ไงตายเหรอเอาถือขวาน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเฮ้ยมันเฮ้ยสู้กับ Iron Golem ว่ะ
เฮ้ย ไอ้เราก็เร็วมา
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้โอ้โห Iron Golem ตีขึ้นฟ้าไปแล้วโอ้ลอยฟ้าโอ้โหเรียบร้อยพากไม่ทันเลยนะ
โอ้โห
อีก2ตัวครับ
ขนลุกว่ะเมื่อกี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
โหมต่อหน้าผมเลยแล้วเมื่อกี้
ผมเมื่อกี้มุมเข้าไปใกล้ทำไมวะ
ไม่รู้ไงมันนึกว่ามันไม่ได้อยู่นั่นน่ะ
บอกให้ระวังขอโทษ
เดี๋ยว
โอ้อยู่ไหนหมด
เฮ้
หายไปไหน
โอ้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 โห
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่แถวๆนี้แหละไอตัวนักเวทไอนักเวทเหรอนักเวทเหรอได้โทเทมไหมได้นะครับได้โทเทมด้วย
เจอแล้วเจอแล้ว อีกกี่รอบอีกกี่รอบ
อีกตัวเดียวตัวเดียวปุ๊บจบเลยนะ หลัง
เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยวข้าไปข่าวเอง
อ่ะ พิชักมาดิ
เฮ้ยจ้า
หมดแล้วเรียบร้อย
กินนมโอเค
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือเมื่อกี้ผมจะพูดว่าโอเคผมสวัสดีครับ <laughs> จะเปิดคลิปเฉย แปลกมากเลยตรงนี้โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็สั้นแค่นี้นะครับก็เป็นคิดว่าเป็นแบบ
กลับบ้านเถอะ
EP พิเศษไหมหรือว่า เป็น EP ธรรมดา EP ธรรมดาแล้วกันนะครับ
เมื่อกี้กดเปิดประตูแล้วขีดขึ้นนะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อเฮ้ยผมสำหรับคลิปนี้ก็มีนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย